สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ และผลสรุปของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แอดให้แนวทางไปเข้าหรือหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ พี่น้อง มองเห็นไหมเนาะ รอบเฉพาะกิจออก สี่ แปด สาม เก้า แปด นะคะ พี่น้องจ๋า เด่นวิ่งรูดนะคะ มาตั้งแต่รอบแรกนะคะ พี่น้องจ๋า เก้า เก้า นะคะ พี่น้องจ๋า มาล่าง เก้า แปด นะคะ แอดไม่ได้นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนรอบพิเศษนะคะ แปด ห้า สี่ และ เจ็ด สี่ นะคะ เลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ พี่น้องจ๋า เลือกตัวผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะคะ แอดไม่ได้โยนห้ากับสี่ไปสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋า ใครที่มาชมสูตรวัดใจนะคะ ดีใจด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าอยู่นะคะ เกือบแตกสามตัวอีกนะคะ แอดให้ไปห้าเก้าสี่นะคะ ห้าเก้าสี่ออกแปดห้าสี่นะคะ แต้มเดียวนะคะ พี่น้อง ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ พี่น้อง ถ้าวิ่งรูดก็เข้านะคะ ทั้งสองนะคะ ทั้งห้าสี่ตัวเจาะนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าสี่ก็เข้าไปนะคะ เข้าชุดนี้นะคะ ส่วนเจ็ดสี่นะคะ สี่มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า แอดไม่ได้นะคะ ศูนย์เก้าแปดเก้ามาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า กับสองศูนย์นะคะ แอดไม่ได้นะคะ ได้แค่คู่เดียวนะคะ หกศูนย์กับเจ็ดเก้านะคะ เก้ามาอีกนะคะ วันนี้นะคะ สรุปเข้ารอบ พิเศษห้าสี่นะคะ พี่น้องจ๋า วิ่งรูดเข้าทุกตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องที่สายวิ่งสายรูดนะคะ ที่มาดูสูตรวัดใจแล้ว พาไปรูดนะคะ พี่น้องจ๋าดีใจด้วยนะคะ อ่าไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ด ปี หกสี่ นะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้แอดแอดได้มาแล้วนะคะ พี่น้อง แอดให้เด่นศูนย์นะคะ เด่นศูนย์ เด่นห้า เด่นสองนะคะ วิ่งได้รูดได้นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับตัวเจาะนะคะเจาะสามตัวนะคะ ก็เอาตัวเด่นเลยนะคะพี่น้องจ๋าศูนย์ ห้าสองนะคะ เจ็ด ห้าศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์นะคะ ก็ มาวางสองตัวนะคะมาเจาะสองตัวนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์สอง แล้วก็ห้าสองนะคะ ส่วนเจ็ดห้าศูนย์นะคะ ก็เจ็ด ห้านะคะ เอาห้าศูนย์มีแล้ว เอาเจ็ดศูนย์ก่อนเนาะเจ็ดศูนย์ ตัวนี้แถมนะคะเลขในตารางนะคะสามสองนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ แอดก็มีตัวชอบเป็นพิเศษเช่นกันนะคะเหมือนของเมื่อวานนะคะพี่น้องจ๋าแปดห้านะคะ นี่นะคะพี่น้องจ๋าแปดห้านอกรอบที่แอดให้ไปนะคะไปไปขึ้นข้างหน้านะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ถ้าใครจับได้ก็ โอเคเลยนะคะพี่น้องจ๋าถ้าใคร จับได้จับเป็นเนาะ นอกรอบก็จะมีเช่นกันนะคะพี่น้องจ๋า หนึ่งสองนะคะ แล้วก็สามศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า ไปกลับทุกครั้งนะคะ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับชุดสามตัวแอดชอบ ศูนย์ห้าสองนะคะ เจ็ดห้าศูนย์ ชุดสองตัวนะคะพี่น้อง สองตัวก็จะชอบที่ศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะคะ ศูนย์สองก็ชอบห้าสองก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าสูตรนี้นะคะแอดวางให้แค่สองคลิปเท่านั้นนะคะมีคลิปสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะแล้วก็สูตร วัดใจนะคะพี่น้อง เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ดีไม่ดีจะมาตัวแถมของแอดนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ อย่าลืมสองตัวนอกรอบนะคะพี่น้องจ๋า เป็นการส่วนตัวนะคะ ทั้งสองตัวเลยเนาะ ถ้าชอบตัวไหนก็เลือกเอาไปพิจารณานะคะพี่น้องจ๋าเพียรเพียรนะคะแอดเพียรก็แค่แค่อยาก นำสูตรดีๆมาแบ่งปันนะคะพี่น้องจ๋า ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่น้อง รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สุดท้ายนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆนะคะจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ